ช่วงที่2สุขภาพดีที่โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้อาจารย์จะมาสอนเราเรื่อง ไตกับบุหรี่อยู่กันได้ไหมคะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ ก็คือว่าบุหรี่เนี่ยทุกคนทราบดีแล้วว่ามีผลกระทบที่สำคัญก็คือเรื่องหัวใจ อันนี้ทุกคนทราบดีเลย
ค่ะ
คนที่สูบบุหรี่ก็เป็นโรคหัวใจเยอะ หรือคนที่สูบบุหรี่เยอะก็จะเป็นโรคปอดเยอะ
ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมโป่งพอง
ฟอง
หรือเป็นมะเร็งปอดหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็เกิดขึ้นเนื่องจากการสูบบุหรี่ทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เราวันนี้จะมาพูดเรื่องว่าแล้วบุหรี่มีผลกระทบต่อไตหรือเปล่า
นี่แหละค่ะ
อันนี้ก็
หัวใจของวันนี้
น่าสงสัยว่าบุหรี่กับไตมันเกี่ยวข้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เกี่ยวข้องนะคะ เพราะเราทราบดีว่าบุหรี่เนี่ย มีผลทำให้เกิดหลอดเลือดเนี่ยแข็งตัวใช่ไหมคะหดต
ค่ะ ข้างในข้างในั
วอะไรพวกนี้เมื่อไรก็ตามที่เป็นสารที่หลั่งออกมาแล้วเนี่ยแล้วมีผลกระทบต่อหลอดเลือดของร่างกาย เวลากระทบเนี่ยเขาไม่ได้เลือกกระทบว่าฉันจะไปกระทบที่ขานะ
อืม
ฉันไปกระทบที่หัวนะจะไปกระทบที่หัวใจนะเวลากระทบเนี่ยนะคะคือบุหรี่ที่สารที่หลั่งออกมาที่เป็นพิษเนี่ย ก็จะทำให้หลอดเลือดทั่วร่างกายเนี่ยมันหดตัวหมดเลย
ยุติธรรมมาก
หดตัวหมดเลยก็ไม่เลือกว่า
ค่ะ
จะเป็นอวัยวะนู่นนี่นั่นอะไรเขาก็จะหดตัวหมด
ไปหมด
เมื่อหดตัวแล้วแน่นอนอวัยวะที่เลี้ยงด้วยหลอดเลือดนั้นก็เสื่อมสภาพลงเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงน้อยลง
ค่ะ
นะคะหลอดเลือดก็แข็งด้วย
ใช่ค่ะ
นอกจากหดตัวแล้วยังแข็งด้วยนะคะเขาบอกว่าถุงลมโป่งพองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกิดในคนที่สูบบุหรี่มากกว่าคนปกติถึง 12-13 เท่านะอาจารย์
เป็นจริงเช่นนั้นค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้น แล้วก็มะเร็งปอดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
คนเป็นมะเร็งปอดตอนนี้เยอะมากเลยนะแต่ว่าส่วนสำคัญก็ที่เราทราบกันดีก็คือว่ามีส่วนจากบุหรี่ใช่ไหมคะ
มาก ใช่ค่ะ
ทีนี้ นอกจากมะเร็งปอดแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าสาเหตุการตายของประชาชนนะคะอันดับต้นๆเนี่ยก็เป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดมะเร็ง ไตหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเขาพบว่าอย่างนี้การสูบบุหรี่เนี่ย
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดมะเร็งของอวัยวะต่างๆนะคะมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
มะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
มะเร็งลำไส้ใหญ่
ค่ะ
มะเร็งระบบทางเดินอาหาร
ถูกหมดค่ะ
มะเร็งระบบทางเดินปัสสาวะ
ถูกค่ะ
มะเร็งปอดเยอะแยะไปหมดเลยดังนั้นเนี่ยการสูบบุหรี่เนี่ยเท่ากับทำอันตรายต่อสุขภาพซึ่งเราสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ป้องกันได้และลดอัตราการเกิดมะเร็งได้ในประชาชน
ค่ะ ค่ะ
คนไทยด้วยกันเนี่ยนะคะเราต้องช่วยกันนะคะเพื่อให้คุณภาพชีวิตดีแล้วเราจะมีบุคลากรที่มีคุณภาพดีมาช่วยกัน ดูแลประเทศชาติต่อไปในอนาคต
ค่ะ
นะคะ
ขอเสริมอาจารย์นิดนึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะเด็ก
แล้ว ผลต่อไตล่ะอาจารย์ก็คือเนี่ยมะเร็งไตอันดับหนึ่งเลย
ๆนี่แหละอยากฟัง โอ้นี่ของใหม่
พบว่า ผู้ที่สูบบุหรี่มากกว่า20ซองต่อปี
ปีนะคะ ค่ะ
มีโอกาสเป็นมะเร็งที่ไตมากกว่าคนปกติ 40%
ครึ่งซองแค่นั้นนะ เนี่ยคือวันละครึ่งซอง
อะไรฮะครึ่งซอง เกิดมะเร็งไตถึง 40% เนี่ย
มากมาย
เกือบครึ่งหนึ่งเลยเนาะ นะ อันที่สองก็คือหลอดเลือดแข็งตัวทำให้เกิดความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ในคนที่เป็นเบาหวานก็พอหลอดเลือดแข็งตัวปั๊บเลือดไปเลี้ยงน้อยลงเบาหวานก็
อยู่แล้ว ค่ะ
ลงไตมากขึ้นไตเสื่อมเร็วขึ้นนะเบาหวานก็
ค่ะ
เป็นมากอยู่แล้วแล้วมาโดนบุหรี่อีกก็เลยไตก็เลยพังไปเลย
ค่ะ ซ้ำสาม <laughs> ไม่ใช่ซ้ำสอง
คนที่มีความดันโลหิตสูงอยู่แล้วก็เกิดไตวายได้จากความดันโลหิตสูง
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ มาช่วยกันใหญ่เลย
นะคะ ควันบุหรี่นี่ก็สำคัญนะคะคิดว่าการที่ไตเสื่อมจากควันบุหรี่เนี่ยเป็นเพราะว่ามีกลไกการอักเสบแล้วก็ความดันโลหิตสูงด้วย
ใช่ค่ะ โอ้ ไม่ได้สูบเองนะไปรับควันคนอื่นมา
ควันก็เกิดได้นะคะ
มือสองมือสอง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในผู้หญิงนะคะผู้หญิงนี่เราพบว่าบางทีเราอาจจะได้ยินว่าโรคพุ่มพวง
ค่ะ
นะคะหรือว่าถ้าโรคในคำของทางการแพทย์เราเรียกว่าโรค SLE
ค่ะ
อันนี้เราพบว่าการสูบบุหรี่ทำให้ไตเสื่อมอย่างรวดเร็ว ในประชากรกลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราพบว่าโรคพุ่มพวงหรือโรค SLE เนี่ย
ค่ะ
พบในคนเอเชียเนี่ยเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคนไทยก็จะเป็นโรคนี้เยอะนี่ถ้าผู้หญิงค่ะผู้หญิงแล้วถ้ายิ่งสูบบุหรี่ก็ยิ่งทำให้ไตเสื่อมเร็วอันนี้พบในงานศึกษาในการวิจัยเพราะว่า
ผู้หญิงนะผู้หญิง ยังหาของดีไม่ได้เลยนะในบุหรี่นะยังหาของดีไม่ได้เลยอาจารย์ค่ะ
มันทำให้อักเสบนะคะ แล้วก็คนที่ผ่าตัดเปลี่ยนไตเนาะอาจารย์
โอ้
ผ่าตัดเปลี่ยนไตเขาก็พบว่าการสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ผลของการผ่าตัดเปลี่ยนไตเนี่ย ไม่ดีเลย
หลอดเลือด
ใช่ทำให้การตัดต่อเส้นเลือดหรือว่าผลเอาคำที่ออกมาเนี่ยจากการผ่าตัดปลูกถ่ายไตซึ่งจริงๆการผ่าตัดปลูกถ่ายไตเนี่ยจะต้องออกมาแล้วดีเนียบเลยเพราะว่าเราเตรียมความพร้อมในอวัยวะว่าเหมาะสมกันแล้วเข้ากันได้เนื้อเยื่อเข้าได้อะไรเข้าได้กรุ๊ปเลือดเข้าได้แล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนที่รับไตนั้นน่ะมีประวัติสูบบุหรี่อันเนี้ยมันจะทำให้ผลการผ่าตัดสู้คนที่เขาไม่สูบบุหรี่ไม่ได้
ค่ะ ถึงแม้วันนั้นจะไม่ได้สูบ
ใช่ มันก็เป็นกระทบมาแล้ว
อ่า อดีต
ดังนั้นเนี่ยคนที่รอการผ่าตัดปลูกถ่ายไตเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญตรงนี้มาก
เออ ค่ะ
เราจะแนะนำเลยว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนไตนะคุณต้องเลิกสูบบุหรี่
ต้องเลิก
สูบบุหรี่นะแล้วเลิกสูบบุหรี่ยาวนานพอสมควรที่ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะเข้ารับการผ่าตัดเลย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากหัวใจปอดแล้วยังมีสารพัดอวัยวะ
สมองอาจารย์สมองเอามาพลึกเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งในคลินิกโรคไตของอาจารย์เนี่ยจะมีน้องพยาบาลคอยแอบถามทุกคนไข้ทุกรายไหมว่าสูบบุหรี่ไหมไม่สูบหรือว่ามีญาติสูบบุหรี่ไหม
มีค่ะ
ต้องมีเนาะ
มีค่ะตอนนี้เราจะ
ช่วยบอกหน่อย
มีปั๊ม คำว่า
ค่ะ
สูบบุหรี่
สูบ
แล้วก็ถามว่าสูบบุหรี่ มีหรือไม่มีหรือไม่ได้สูบสูบหรือไม่สูบอันเนี้ย
ยาสูบ
เราจะมีในเวชระเบียน
ค่ะ
ของทุกคน
ขอขอบพระคุณแทนประชาชนด้วยนะคะมันช่วยได้มาก
ค่ะ ผู้ป่วยใหม่จะ เพราะว่าถ้าติ๊กว่าถูกคือว่าสูบเนี่ยก็เวลาแพทย์เห็นเนี่ยเขาก็จะแนะนำคนไข้ไปเลยว่าอยากงดไหมอยากเลิกไหมผลต่อบุหรี่มีอันตรายต่อสุขภาพอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาอยากเลิกสูบบุหรี่เขาติดต่อที่ไหนดีอาจารย์
ค่ะ ที่โรงพยาบาลอาจารย์เนี่ยส่งน้องทีมสหวิชาชีพเนี่ยไปเรียนที่แพทยสมาคมฟรีเจ้าค่ะ
ค่ะ
ฟรีเจ้าค่ะแล้วก็มีออนไลน์ด้วย
หรือว่า ค่ะหรือไม่สายด่วน1600
เดี๋ยว 1600อันนั้นไม่เห็นหน้าเห็นตา
สายด่วน 1600ถามไปก่อน
ค่ะ ถามไปเลย
สมมติว่ายังไม่ต้องไปเจอกันแต่อยากว่าอยากเลิกบุหรี่เอ๊ะจะมียาอะไรไหมมี
มี
รักษายังไงแล้วก็มีให้ยาฟรีนะคะ
ยาก็มี ค่ะ เราไม่คิดมูลค่าเพราะว่าเราช่วยค่ะเราช่วย
ประกัน ฮะนะคะดังนั้นก็อาจจะแบบว่าลองเช็คดูก่อนเนาะ
นี่หมายถึงแพทย์สมาคมนะคะ แพทย์สมาคมกับสสสเขาร่วมมือกันไม่ใช่เราสองคน
ค่ะ ใช่ จ้ะเป็นศูนย์บริการเลิกบุหรี่นะ
ใช่ค่ะ
สายด่วน1600
เอาตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขยายผล
เอาตรงนั้นก่อนละกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะว่าลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะเลิกบุหรี่ไหมหรือโดนควันบุหรี่เนี่ยเราจะทำยังไงจะป้องกันยังไง จะแนะนำยังไงต้องการรายละเอียดความรู้เพิ่มเติมก็สายด่วนนี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะได้แน่นอน
1600
1600นะคะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ธัญรัตน์ค่ะอาจารย์เนี่ยไม่ใช่หมอไตอย่างเดียวนะเป็นหมอเครียดด้วยหมออ้วนด้วยหมอบุหรี่ด้วยอาจารย์คะวันใดวันหนึ่งข้างหน้าก็จะเรียนเชิญอาจารย์มาพูดเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่โรคไตอีกอาจารย์รับเชิญเลยนะคะ
ค่ะเรื่องสัพเพเหระค่ะแต่ก็จะโยงกับโรคไตเนาะค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์แทนประชาชนด้วยวันนี้เราต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ